Final Drawings of Profile การสร้างแบบก่อสร้างของ Profile ในรายการนี้นะครับเราจะทำการสร้าง Final Drawing ของ Profile Grade ซึ่งเราคงจำได้นะครับว่าเราเคยสร้าง Drawing ของ Profile Grade ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ มันเป็น Quick Drawing นะครับซึ่งสร้างในรายการของ Profile Grade แต่อันนี้นะครับเป็น Final Drawing ที่มีความละเอียดมากกว่า มีความสมบูรณ์มากกว่า นะครับ มี การสร้าง Cross Floor Profile ประกอบให้ด้วยนะครับ <coughs> เราจะใช้รายการ Profile นี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไป ก็จะพบกับแบบฟอร์ม การสร้าง Final Drawing โปรแกรม จะ Automatic Link ไฟล์ต่างๆที่มีเข้ามานะครับ อย่างอันนี้ก็ เป็นไฟล์ของ Drainage นะครับ ไฟล์ของ Drainage Structure ที่เราป้อนข้อมูลใน Profile Grade นะครับ คงจำได้ที่ว่า มีการ ติดตั้งท่อที่ stay ไหน นะครับ กี่เซลล์อะไรนะครับ มีการติดตั้ง ก่อสร้าง box culvert หรือสะพานที่ stay ไหนใน Profile Grade นะครับ เมื่อเซฟเนี่ยโปรแกรมก็จะสร้างไฟล์ Drainage ตัวหนึ่งนะครับ นามสกุล drn นะครับ นะครับ ไฟล์ตัวนี้ แต่โปรแกรมจะเรียกเข้ามา auto นะครับ ถ้าถ้าไม่เรียกเราก็ไปคลิกเรียกเอง ยกเว้นแต่ว่ามันไม่เราไม่ได้ป้อนข้อมูล Drainage มันก็จะไม่มีไฟล์ตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ template set พอดีอันนี้มี spiral ด้วย นะครับ ก็ต้องป้อนอ่าก็ต้องเรียกไฟล์ template set spiral ตอนนี้ output file ถ้าเราคลิก Gen Drawing นี่นะครับ โปรแกรมก็จะสร้าง output file ให้แก่ AutoCAD ชื่อว่า profile นะครับ <coughs> โดยมีสัดส่วนสเกล ทางด้าน แนวดิ่งกับต่อแนวราบเนี่ยเท่ากับ ห้า เท่านะครับ อันนี้สามารถป้อนได้เป็น ห้า หรือ สิบ นะครับ ห้า ก็ ถ้าถ้าเราป้อนค่า สิบ ลงไปเนี่ยก็หมายถึงว่าภาพมันจะสูงนะครับ สูงโย่ง ถ้าเราป้อน ห้า นะครับ มันก็จะลดความสูงลงมาครึ่งหนึ่ง ถ้าเราป้อน ห้า นี่หมายถึงว่าเรา เราใช้ในกรณีที่ ภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชันนะครับ ถ้าเราป้อน สิบ มันก็ยิ่งสูงกันเข้าไปใหญ่ ก็ขอย้ำนะครับว่าป้อนเป็นตัวเลข ห้า หรือ สิบ เท่านั้นนะครับ ตัวเลขอื่นห้าม ห้ามใช้นะครับ อันนี้ก็ความสูงของข้อความนะครับ เอ่อ อันนี้ก็เลือก นะครับ format นะครับของกรมทาง ส่วนอันนี้เดี๋ยวขยายหน่อย อันนี้ก็ propose gate นะครับ เอ็น จี แอล profile โททางด้านซ้าย โททางด้านขวา และ average toe ถ้าเราไม่ต้องการเส้นไหนเราก็เช็คมันออก แต่ผมแนะนำว่าให้เช็คไปให้หมดนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็พอเปิด AutoCAD มาเราก็ปิด layer มันนะครับ <coughs> เออ ส่วนอันนี้นะครับ drawing drawing cut เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกับที่เราพบในการสร้าง Final Plan นะครับ เหมือนกันเลย ก็คือ เป็นการตัดแบ่ง drawing ออกเป็นแผ่นๆ แผ่นหนึ่งเจ็ดร้อยเมตร หรือพันเมตรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่หน่วยหน่วยหน่วยงานไหนต้องการ drawing มีความยาวเท่าไหร่นะครับ ต่อแผ่น แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย AutoCAD เนี่ยมัน มัน ทันสมัยมากขึ้นแล้วนะครับ อันนี้จึง ไม่มีความจำเป็นใช้นะครับ ก็เลย ก็ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจมัน <coughs> พอขนาดนี้นะครับ อพอเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็คลิก Gen Drawing เลยก็เสร็จนะครับ ง่ายมาก ลองดูตัวนี้ตัวอย่าง <coughs> ตัวอย่างอันนี้ก็ อันนี้นะครับเราจะเห็นมีท่อมีอะไร ถ้าเรา เรียกไฟล์ของ Drainage เข้ามา มันก็จะมีท่ออยู่ในนี้ด้วย มีท่อหรือมี Box Culvert ตามที่เรา ตามที่เราป้อนข้อมูลไป แล้วก็จะมี template profile นะครับว่า template อะไร นะครับ ใช้แขวนตั้งแต่ stay ไหนถึง stay ไหน นะครับ แล้วก็มี cross fall profile ด้วย ซึ่งในในนี้ไม่ได้แสดงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูใน AutoCAD ดีกว่านะครับ เดี๋ยวสร้างเสร็จปุ๊บไปดูใน AutoCAD ตะกี้เราอาจจะ generate ซ้ำอีกทีก็ได้ <coughs> รายการนี้ง่ายมากนะครับ เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย เปิดมาถ้ามีไฟล์เรียกเข้ามาแล้วเราก็ gen ได้เลย พอ gen เสร็จนะครับ เราก็ไปเปิด AutoCAD อันนี้ก็ เอาสมมติปิดกิจก่อนนะครับ เพื่อให้ภาพมันชัด G R I D grid off แล้วก็ unit Unit โอเคนะครับ แล้วเราก็ S C R ตะกี้เนี่ยพอเรา generate เนี่ยนะครับ มันก็บอกว่ามันจะสร้าง output ชื่อ profile นี้ใช่ไหมครับ เราก็เรียก อันนี้เป็นตัวอย่าง sample สิบสอง นะครับ profile นี่นะครับ profile ตัวนี้ก็วันที่ สิบห้านี่นะครับ เวลา ยี่สิบจุดสามสี่ ตรงนะครับ เปิดเลย ก็รอสักครู่นะครับ เพราะว่ามันพวก เอ็น จี แอล พวกอะไรเนี่ยมันข้อมูลมันก็เยอะอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็บอกว่ามัน จะสร้างไฟล์อ่ามันได้วาดภาพไฟล์โปรไฟล์เนี่ยชื่อโปรไฟล์ อ่าโปรไฟล์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็สร้างตัวนี้นะครับ Cross for Drawing นะครับ เดี๋ยวเราก็เรียกไฟล์นี้ก่อน แล้วก็ไฟล์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาลองเรียกตัวแรกก่อนนะครับ โปรไฟล์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เปิด นี่สิบสอง อ่า สิบสอง นะครับ sample สิบสอง โปรไฟล์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เปิด อันนี้เราก็มาซูมดูนะครับ นี่ก็เป็นโปรไฟล์ของถนนทั้งสาย อันนี้จุดเริ่มต้นโครงการนะครับ ข้อความมันไม่ตรงเราก็แก้ไขนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็แก้เป็นภาษาอังกฤษ คราวนี้เอ่อ มันก็บอกนะครับ เส้นนี้เป็น profile gauge นะครับ เส้นนี้เป็น เอ็น จี แอล แต่เราไม่ต้องสนใจมันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรา อย่างนี้เราสงสัยคืออะไรใช่ไหมครับ เราก็ คลิกที่ property ใช่ไหมครับ คลิกขวา property มันก็คือ high water ใช่ไหมครับ high water level ระดับน้ำ นะครับ อันนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ ค่า profile gauge ในช่วง tangent นะครับ อันนี้ก็ เอาเดี๋ยวมันมีสองตัว อันนี้ก็เป็น Profile Grade ในช่วง curve ใช่ไหมครับ คราวนี้อันนี้ อันนี้ก็ toe เฉลี่ยใช่ไหมครับ อันนี้ อันนี้ก็ toe ด้านขวา เราไม่ต้องการเราลบไปเลยก็ได้นะครับ ได้โล่งๆหน่อย อันนี้ก็ เอ็น จี แอล Profile นะครับ เดี๋ยวผม Regen อันนี้นะครับ อันนี้ก็ toe ด้านซ้ายใช่ไหมครับ พอดีเส้นมันห่างกันมากเกินไป เนื่องจากเราตั้ง line type scale มากเกินไป อันนี้นะครับ line type scale เปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดูสินะครับ มันก็จะมันก็จะถี่ขึ้น เราไม่ต้องการเราก็ลบออกนะครับ ตัวนี้ก็ line type scale ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็นไง อ่า มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆมันเป็นเส้นขีดปะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน line type scale ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ นะครับ จริงๆมันต้องเป็นเส้นแบบนี้ คราวนี้ line type scale มันบางทีมันหลอกลูกตานะครับ เราก็มีครบนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลโค้งนะครับ โค้งคว่ำ อันนี้มาดูข้างล่างนี้นะครับ ก็คือ stay อันนี้ตัวนี้ก็ระดับระดับ เอ็น จี แอล นะครับ คลิกดู มันก็บอกระดับ เอ็น จี แอล เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ ก็คือระดับ toe เฉลี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ปิด layer มันนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็คือค่า Profile Grade Elevation เห็นไหมครับ ค่าระดับก่อสร้างนะครับ ก็มีครบสมบูรณ์ ลองดูไปนะครับ แพนดูไป เส้นไหนเราไม่ต้องการเราก็ปิด layer นะครับ <coughs> คราวนี้มีการหนึ่งนะครับ ก็คือ cross fall ใช่ไหมครับ เราก็ไปเปิด cross fall นะครับนี่ครับ cross fall ตัวนี้ เปิดนะครับ ซูมนะครับ ปกติ cross fall ตัวนี้ก็ภาพของมันจะต้องว่าเอาไว้ที่ด้านล่างของโปรไฟล์ แล้วก็ Copy ไปรวมกันกับภาพโปรไฟล์ใช่ไหมครับ ภาพโปรไฟล์เมื่อกี้นี้ ส่วนภาพโปรไฟล์นี้นะครับบางคนบอกว่าเส้น grid เนี่ยมันมาตรฐานไม่ตรงกับที่เขาต้องการนะครับ สมมุติเนี่ยเส้น grid เนี่ยมาตรฐานไม่ตรงเลยไม่ชอบแบบนี้ เราก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ปิดปิด layer เส้น grid ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ Copy เส้น grid ของเราเข้ามา วางไว้แทนนะครับ ปิด layer หรือลบเลยนะครับ ลบเส้น grid ของเรา ก็อันนี้ ก็ได้ครบถ้วนแล้วก็ง่ายดายนะครับ คงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ เอ่อ เดี๋ยวมีอะไรจะกล่าวไหม ส่วนอันนี้คำสั่ง delete confirm นะครับ มันใช้คู่กับตารางนี้นะครับ คือบางทีเราต้องการลบบรรทัดอะไรเนี่ย มันจะถามว่าต้องการลบไหมให้เรายืนยันเนี่ย ก็คือการยืนยันนะครับ แต่นี้เราเราไม่ใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็เลยไม่ต้องใช้นะครับ ก็โอเคคงแค่นี้นะครับ คงจบแค่นี้ พอเราไอ้ตัวนั้นไม่มี save นะครับ รายการนี้ไม่มี save นะครับ ไม่มีคำสั่ง save พอเราปิดปุ๊บมันก็บอกว่ามัน save มัน save ให้อัตโนมัตินะครับ มัน auto save นะครับ ก็ จบ